ค่ะพื้นที่ปลอดภัย อ่า พื้นที่ปลอดภัยต้องสังเกตเพื่อให้รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยเราสามารถไปช่วยชีวิตเพื่อนได้นะคะ ต่อมาค่ะท่าที่สองค่ะ
ปลอดภัยต่อไปทำอะไรต่อครับเมื่อพื้นที่ปลอดภัยแล้วทำอะไรครับ
ค่ะ
ปลุกครับปลุกให้อะไรครับ ตื่นตื่นตื่นคุณคุณเป็นไรตื่นตื่นไม่ตื่นครับไม่ตื่นต่อไปประกาศครับ
เป็นการทบทวนพวกเรานะคะ
เห็นไหมเมื่อเราแสดงต่อหน้าธารกำนัลเราก็ต้องมีการเขินอายประกาศครับต่อไปครับช่วยด้วยช่วยด้วย
ประกาศค่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วย
มีคนหมดสติช่วยโทรเรียกหนึ่งหกหกเก้าและเอาเครื่อง เอ อี ดี มาด้วยนะครับอ่าโอเค สมมุติว่าเราประกาศเสร็จแล้วต่อไปครับประเมินครับ
ประเมินต่อค่ะ
เอามือวางไว้ที่หน้าอกของหุ่นนะครับ อย่าวางวางหน้าอกผม
ไว้เลยนะคะ และสามและสี่และห้าและ
และหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบในกรณีที่เราดูแล้วห้าวินาทีเขาไม่หายใจปั๊มได้เลยนะครับเสร็จแล้วครับเอามือนะครับทำคาราบาวนะครับหรือว่าจะดูที่จุดตัดก็ได้ท่านอาจารย์ผู้ชายเห็นนะครับ ดูที่จุดตัดก็ได้นะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับ เอามือส้นมือนะครับที่ถูกต้องส้นมือข้างที่ถนัดวางนะครับ แล้วข้างที่ไม่ถนัดประกบกันนะครับ
ข้างที่ถนัดวาง
ท่านี้ เรากำลังจะปั๊มแล้วนะครับเทคนิคติดขอบสนามให้ทุกท่านโน้มตัวมาข้างหน้าครับทิ้งน้ำหนักมาข้างหน้า แล้วก้นมันจะยกเองอัตโนมัตินะครับอ่านั่นแหละต้องโน้มตัวมาข้างหน้านะครับโน้มมาอีกครับท่านอาจารย์อีกให้หัวเราออกมาแบบนี้ อ่า เหมือนแบบหน้ากำลังจะมืดลงไป นะครับเสร็จแล้วนะครับท่านี้จะถูกต้องนะครับน้ำหนักอยู่ที่ฝ่ามือไหม ถ้าน้ำหนักตัวอยู่ที่ฝ่ามือแสดงว่าถูกถ้าอยู่ที่แขนหรือที่หัวไหล่ผิดนะครับนับพร้อมกันนะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เออยังไงยังไง เออใช่ใช่
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองใครว่าคนไหนสวยที่สุดครับ ปั๊มนะครับไม่ใช่หน้าตา อ่ะโอเคผมเจอแล้วคนที่สวยที่สุดตอนนี้ อ่ะนะครับ ถ้าท่านกดแรงกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งท่านจะทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ผมให้ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ถ้าอาจารย์ที่ใส่ชุดสีส้มๆมาครับปั๊มแรงกว่านั้นนิดหน่อยนิดนึงครับมีแรงไหมครับทานข้าวไหมเมื่อเช้า